สวัสดีครับทุกคนครับนี่คือไลฟ์สั้นบน Facebook AjarnX นะครับอยากได้ กับโลภต่างกันอย่างไรนะครับสำหรับใครที่ดูบนเพจ Facebook นะครับนี่คือไลฟ์สดนะครับส่วนใครที่ ดูบน YouTube AjarnX นะครับก็จะเป็นเวอร์ชันตัดต่อเวอร์ชันตัดต่อนั้นก็จะตัดบางส่วนบางอย่างออกไปเพื่อให้มันกระชับนะครับอันนี้ผมขออนุญาตเช็ค ถ่ายทอดสดหน่อยนะครับใครที่มาทันรอบแรกนะครับสามารถกดหัวใจกดไลค์กดหัวเราะหรือว่าอะไรก็ได้นะครับมาทักทายกันได้นะครับคราวนี้เป็นไลฟ์แบบมีสาระนะครับตามคำเรียกร้องเพราะว่าสองครั้งก่อนนั้นเป็นไลฟ์ของข่าวดังนะครับเอาละครับผมห่างหายจากการไลฟ์สดไปนานนะครับเพราะว่าพยายามที่จะไปปั้นช่อง YouTube ช่องหนึ่งอยู่นะครับก็คือช่องหัวครกนะครับ เอช ยู เอ ซี อาร์ โอ เค นะครับจริงๆค้นหาภาษาไทยนะครับก็ได้แต่ว่าช่องยังไม่ดังก็เลยอาจจะหาไม่เจอนะครับค้นหาใน YouTube นะครับหัวครกนะครับก็เป็นช่องสไตล์ตลกขบขันนะครับซึ่งอาจารย์ X นี้จะแยกกันนะครับคราวนี้จะเป็นแบบมีสาระนะครับ โอเคครับเรามาดูกันว่า อยากได้กับความโลภนะครับทีนี้ ให้เราลองดูรอบตัวนะครับสมมุติว่าณตอนนี้นะครับเราทำงานครับทำงานเพื่ออะไรครับสมมุติตอนนี้เรายังมีหนี้สิน เรายังไม่ได้อยู่อย่างสุขสบายนะครับทำงาน เพื่อที่จะให้มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมถูกไหมครับเราอยากมีรถเราอยากมีบ้าน เราอยากซื้อที่นาเราอยากทำอะไรก็แล้วแต่นะครับอยากได้นั่นอยากได้โน่นถามว่าไอ้สิ่งที่เราอยากได้ทั้งหมดเนี่ยครับมันเรียกว่าความโลภหรือไม่อ่ะนะครับคราวนี้ครับ ถ้าหากว่า เรามาดูถึงเรื่องความโลภครับ แล้วตกลงความโลภมันคือความผิดหรือความชั่วหรือเปล่า นะครับ สำหรับในคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับเราจะมาอธิบายถึงความหมายของความโลภนะครับเพื่อที่จะให้เข้าใจ เรื่องความโลภได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมได้ยกตัวอย่างนิทานเรื่อง หมากับเงานะครับโดยเรื่องนี้นะครับเป็นนิทานอีสปเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับเป็นนิทานสั้นๆเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับ กาลครั้งหนึ่งครับนานมาแล้ว มีเจ้าหมาตัวหนึ่งนะครับเจ้าหมาตัวเนี้ยนะครับ มันไปได้เนื้อ มาจากในหมู่บ้านนะครับซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เนื้อเนี้ยนะครับเป็นเนื้อไหนนะครับเนี่ยอ่านี่นะครับเจ้าหมาน้อยตัวนี้นะครับคาบเนื้อมาก่อนที่จะวิ่งจากสะพานนะครับจากซ้ายไปด้านขวานะครับมันได้หยุดอยู่ตรงสะพานอยู่ครู่หนึ่งครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสังเกตดูด้านล่างของเจ้าหมาน้อยนะครับเห็นไหมครับมันจะมีเงาอยู่แต่ด้วยความหิวกระหายแล้วก็ด้วยด้วยความโลภหรือว่าอยากได้นะครับเจ้าหมาน้อยไม่ทันได้สังเกตว่าเบื้องล่างนั้นเป็นเงาของมันมันคิดเพียงแต่ว่าเฮ้ย ไอ้เจ้าหมาตัวนั้นที่อยู่เบื้องล่างของมันนั้น กำลังคาบเนื้อคาบอาหารอยู่เหมือนกัน และดูเหมือนว่าอาหารชิ้นนั้นน่ะค่อนข้างที่จะเป็นชิ้นใหญ่กว่าตัวเองที่กำลังคาบอยู่เอาละครับสติสตางหายไป ไอ้ที่จะคิดนู่นคิดนี่ว่าเอ้ยไอ้นั้นอ่ะเป็นเงานะมันก็ไม่ได้คิดครับสิ่งที่มันทำก็คือมันเห่าหนึ่งครั้งเอาละครับน้ำลายหยดใส่ อาหารของตัวเองเห่าหนึ่งครั้งยังไม่เป็นไรครับเห่าสองครั้งครับหลังจากนั้นครับเกิดอะไรขึ้นครับมันก็กระโจนลงในน้ำครับเพื่อที่จะอ้าปากไปกัดหมาตัวนั้นในน้ำซึ่งจริงๆก็คือเงาของมันนะครับแล้วจากนั้นพยายามควานหาเนื้อที่หมาตัวนั้นคาบอยู่แต่เจ้ากรรมครับปรากฏว่าเนื้อของตัวเองที่คาบมาตั้งแต่ตอนต้นนั้นน่ะก็ได้หลุดหายไปหล่นลงในน้ำและโดนกระแสน้ำพัดหายไปเลยครับแล้วปรากฏว่าเจ้าหมาน้อยตัวเนี้ยเพิ่งมารู้ทีหลังว่าอ้าว จริงๆแล้ว เนื้อนั้น ก็คือเงาของตัวเองนั่นเองครับ นี่คือข้อคิดของนิทานเรื่องนี้นะครับนิทานเรื่องนี้ครับสอนให้รู้ว่าโลภมากลาภหายอ่านะครับทีนี้ครับมาดูเจ้าหมาน้อยตัวนี้นะครับเรามาพิจารณากันนะครับเจ้าหมาน้อยตัวนี้เกิดอะไรขึ้นครับ อะไรที่เรียกว่าโลภนะครับมันขาดสติถูกไหมครับนิดเดียวเองนะครับมันอยากได้แน่นอนครับมันอยากได้ตั้งแต่ตอนต้นแล้วครับอยากได้เนื้อ อยากได้อาหารนะครับพอมันวิ่งมาถึงกลางสะพานครับ มันเห็นเนื้อชิ้นใหญ่กว่านะครับอยากได้อีกครับ แล้วมันขาดสติจนทำให้ชิ้นเนื้อชิ้นนั้นเปรียบเสมือนลาภของมันนะครับอ่าลาภ ขุมทรัพย์ของมันได้หายออกไป นะครับคราวนี้ครับจะมาตอบคำถามแรกว่า ความอยากได้กับความโลภเนี่ยนะครับต่างกันยังไงนะครับก่อนที่จะตอบคำถามนี้นะครับผมได้เปิดพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะครับนี่นะครับตรงนี้นะครับมาดูความหมายของคำว่าโลภกันนะครับ ความโลภแปลว่าความอยากได้ไม่รู้จักพอนะครับ หมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าเรามีอยู่แล้วเรายังอยากได้เพิ่มนะครับพอได้เพิ่มมาแล้วก็ยังอยากได้อีกนะครับนั่นหมายถึงว่าอะไรครับเปรียบเสมือนเจ้าหมาน้อยถูกไหมครับมันกำลังหิวอยู่แหละนะครับมันได้เนื้อมาแล้วนะครับได้มาชิ้นใหญ่ คาบเต็มปากเลยนะครับแต่พอมาถึงสะพานปุ๊บมันอยากได้เพิ่มนะครับไม่เอาละ สิ่งที่ตัวเองกำลังคาบอยู่ไม่เอาละอยากจะได้เพิ่มมากกว่าเดิมอีกนะครับมันก็เลยพยายามที่จะ แย่งเข้ามานะครับสุดท้ายเป็นไงครับก็สูญสิ้นไปเลยนะครับ ถ้าดูจากคำแปลนี้ครับนั่นหมายถึงว่าอะไรครับนี่สมมุติว่าคือความอยากได้ นะครับนี่คือความโลภนะครับความอยากได้นั้นเยอะแยะมากมายนะครับอยากได้ในทางที่ดี อยากได้แบบขวนขวายและอยากได้แบบความโลภนะครับเพราะฉะนั้น ความโลภนั้นเป็นหนึ่งในสิ่งที่อยากได้นะครับแต่เราจะแบ่งยังไงว่าอันไหนคือความโลภอันไหนคืออยากได้ธรรมดานะครับถ้าเราอยากได้แล้วเรามีสตินะครับ และเราคิดถึงในปัจจุบันให้ดีว่า ถ้าเราขาดสิ่งนี้เรามีอยู่แล้วนะครับสมมุติว่าเรามีรถยนต์อยู่แล้ว เราอยากได้ รถที่ใหญ่ขึ้นไปอีกโอเคขั้นที่หนึ่งแล้วจากนั้นอยากได้เข้าไปอีกเราต้องคิดให้ดีนะครับว่าถ้าเราอยากได้เพิ่มถ้าเราสร้างเพิ่มนั้นเราเดือดร้อนหรือเปล่านะครับถ้าเราเดือดร้อนแสดงว่าเราเริ่มเกิดความโลภนะครับอ่า กลับมาถามว่าความโลภนั้นผิดไหมนะครับเราก็ไปดูที่นิทานครับเมื่อกี้เจ้าหมาน้อยนะครับดูที่จิตใจของเขานะครับผิดหรือไม่ผิดอยู่ที่จิตใจนะครับ ตอนที่อยู่ที่สะพานนะครับเดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปที่สะพานอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ สิ่งที่เจ้าหมาน้อยคิดก็คือพยายามอยากได้ของคนอื่นนะครับของคนอื่นในที่นี้หมาน้อยไม่รู้หรอกว่านั่นคือเงาของตัวเองแต่ในใจคิดเพียงแต่ว่าอยากจะแย่งเอาละครับนั่นคือข้อที่หนึ่งที่ผิดแล้วละครับอยากจะไปแย่งเขาสองครับกระโจนเข้าไปตะครุบเพื่อที่จะทำร้ายเขาและก็แย่งอาหารมานั่นคือความผิดข้อที่สองครับเพราะฉะนั้น เราจึง สรุปได้อย่างคร่าวๆว่าความโลภเป็นสิ่งที่ผิดนะครับเอาละครับมาสรุปอีกครั้งนะครับ ถ้าเราอยากได้แบบมีสติแล้วก็ไม่ได้เกินกำลังแล้วก็ไม่ได้ไปทำร้ายใครหรือว่าไม่ได้อยากได้จนเกินพอดีก็ไม่ผิดนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่อยากได้เกินพอดี อยากได้แล้วมีแล้วมีอีกมีแล้วมีอีกไม่รู้จักจบสิ้นจนขาดสตินั่นคือความโลภและเป็นสิ่งที่ผิดด้วยนะครับเอาละครับนี่คือไลฟ์สั้นๆสำหรับไลฟ์นี้นะครับตอนนี้ เจ็ดแปด นาทีแล้วนะครับสำหรับใครที่มาชมย้อนหลังนะครับก็ สามารถที่จะพูดคุยกันได้นะครับอย่างที่บอกนะครับตอนนี้ผมได้ปั้นช่อง YouTube ช่องใหม่ด้วยนะครับก็คือช่องหัวครกนะครับจะแยกกันนะครับช่องหัวครกนั้นจะเป็นช่องแนวบันเทิงนะครับ ตลกขบขันนะครับสามารถพิมพ์สะกดตามนี้ได้นะครับ H U A C R O K ใน YouTube นะครับก็จะค้นหาเจอนะครับส่วนในช่องอาจารย์ X นี้ก็จะเป็นแบบสาระข้อคิดไปนะครับก็เป็นบันเทิงกันแต่บันเทิงสาระข้อคิดส่วนหัวครกนั้น เป็นตลกขบขันนะครับจริงๆเป็นภาษาไทยด้วยนะครับแต่ว่าพิมพ์ภาษาไทยยังไม่เจอเพราะว่าช่องยังไม่ดังถ้าพิมพ์ภาษาอังกฤษเจอแน่นอนนะครับสำหรับไลฟ์นี้คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปคลิปต่อไปสำหรับไลฟ์นี้คลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ